ขั้นตอนการเช็คการขออัตรากำลังพล
โดยขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบ MyTCG ด้วย User HR
หลังจากนั้นให้เข้าไปที่หมวดหมู่จัดหาพนักงาน จากนั้นให้เข้าสู่รูปค้นหาหรือ Action เพื่อตรวจสอบว่าหัวหน้าต้นสังกัดที่ส่งอัตรากำลังพลเข้ามา ได้แนบไฟล์ JD และขั้นตอนการสอนงานสำหรับพนักงานใหม่หรือไม่ หากไม่ได้แนบ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลจะต้องแจ้งหัวหน้าต้นสังกัดให้แนบไฟล์เข้ามาเพิ่มเติม ถึงจะถือว่าสำเร็จและสรรหาให้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลสามารถยกเลิกได้ หากคำขอไม่สมบูรณ์ หรือเจ้าหน้าที่ส่งไปสัมภาษณ์หลายครั้งแล้ว แต่ทางหัวหน้าต้นสังกัดไม่ยอมสัมภาษณ์ หากหัวหน้าต้นสังกัดทำคำขออัตรากำลังพลมาแบบถูกต้อง ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลเช็คว่าผู้บริหารอนุมัติหรือยัง หากผู้บริหารอนุมัติแล้วให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลทำการอนุมัติ และสรรหา ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลมีระยะเวลาในการสรรหา 30 วัน